สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชม์วันนี้บอสเดินข้ามกะจะมาสานปั่นให้กับไอบอร์ดเนาะซึ่งอบอสเดินข้ามมอบเงินให้เพื่อนแล้วอสองล้านคิวเนาะแต่ว่าเพื่อนว่ายังอยากได้มอบให้แล้วสองล้านหนึ่งแสนคิวเนาะแล้วเพื่อนอยากได้ตู้คิวเก้าพี่นะ้องเลย ซื่อตู้คิวเก้นี่ราคาเท่าไรเฮายังบ่ฮู้เดียวบ่ได้ถามสิไปถามเบิ่งเจ้าของงานเพิ่นนี่เนาะสบายดีไสเจ้าของ้านอยู่ไสบ่มีอยไสนาะพี่มามาเข้ามารถนี่โอ้มีคิวเกบ่มีคิวเกตัวนี้่บ่แม่นตัวนี้ว่าคิวเกตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้คิวหยังตัวนี้คิว คิวเจ็ดแล้โอ้อันนี้คิวเก้าเบิ่งออกมาเบิ่งดูคิวเก้าเป็นเอาเลยเนี่ยเอาออกไงเอาออกแน่คิวเก้าบอสแน่มั่วขนาดเออเอาออกแน่มันบูงามนะเอาออกซะอยู่ในห่มอยู่เออนั่นนั่นอือโอ้พี่ลำโพงคิวเก้าที่ไอ้บอดเพิ่นไอ้ล่าน้อยเพิ่นอยากได้พี่น้องนี่ คิวเก่ยึ่งองยึดส่คิวเกฮะเบื้อยึดจุดใหนใส่แหละใส่โลโก้มันราคาเท่าหโลโก้ออกอยู่ในกล่องมันมีอยู่ในกล่องเออนี่เดี๋ยวนคิวเกพี่น้องเอาราคาเท่าไหร่ล้าน3ามแสนห้าสิบพัล้านสามแกับตกอยู่เจ็ดพันกกว่าพี่น้องหกพันหกพันกวกว่าลองลองเบื้ง ลองเบิ่งพุดพื้เบิ่งเดี๋ยวเขาสีเสียบบลูทูธเขาลองเบิ่งพี่น้องมีไม้สองตัวเนาะมีไม้สองตัวมีไม้สองตัวมือนนี้มาสานฝันให้กับไอเบอร์พี่น้องเลยเพราะว่าเราอยากได้อ่าตู้หรือเ่าอยากได้ตู้คิวเก่าน้องหมดละน้องหมดกันน้องน้อหมดบลูทูธตัวไม้เลยบนนี้ตัวไม้เลยมือหนึ่ง มือหนึ่งเลยว่ะบุ๊มเมนมือสอง้วาบุหลายคนมาลองบ่บ่ก็หลายลูกค้ามาซื้อมาลองลอาไปเลยอืมเปิดสดเลยบ่ะเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องติ้งเสื่อมลงไปนี่จับ คู่ยกเลิกจับคู่เด้อเนอเอาใส่เออเปิดซดมันยากอยู่แล้วอย่าพาเว้าวนะเออแหงบ่ยากเว้าวน lòng bưng p/nong đấy anh, vẫn nhúng bùi cào, nhúng bùi cào đây, à, đây p/nong à, luôn, thầy à, cho khoáng hán chuót hay p/nong cứu cậu ใส่ใเปลนได้เจ้าของ้านเลยโอเคติดๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวลองบป,ปองใส่เบ็น้งง บอดเพิ่นฟากฮักสาวนาฮีกำลังจะไปอัดแผ่นว้ว้นี้พี่น้อง โอเคฟังไปกินน้องติดตามาล้หนึ่งสองสามอ่ะจะได้ลองลองไม้เอาเอาเสียงไม้ลงแทนะเป็นบอสสับเพลง สาวหน่อยหัวใจสะฟ้อนหงามหงอนลงห้าจับใจไอขอได้บ่หนวนละอ,อ่อฝากได้บ่ร้างถาหากเสาไดใจวังสวยเปิดทาง น้องหน้ามนสาวบ้านเขตนี้โอ้สาวนายงามนี้เสียงหวานยิ่งอ้อยเหมือนว่าหัวใจเลื่อนลอยลงคอยคอยหาแต่นายขอฝากหักไว้ในหัวใจของน้องแอวบาง สาวได้ใจหว่างสวยเปิดทางหับไอได้บออ่มมวนเนาะเสียงมวนเอีอ่ะตบเพลงได้หรีอดอกอ่ะเพลงนี้ฝากนักสาวนาฮีเดี๋ยวตู้นี้จะไปหาเจ้าของผลงานเพลงเพื่อนพี่น้องกะฝากเป็นกำลังใจให้กับไอบอดเนาะที่เพื่อนอยากได้ตู้คิวเก้าบอนคำมาจัดให้พี่น้อง สามล้านกวกาักวาอ่ะติดตามไปน้ากันพี่น้องฝากเสียปเป็นกำลังใจให้ไอ้บอดในเด้อตูเพิ่นก็ได้แล้วพี่น้องเลยอ่ะจาวเพลงหักนี้ซื้อด้วยเงินหักนี้ซ,นนซื้อด้วยเงินเอาฟังพี่น้องเมื่อความมักนี้ ถือเงินเป็นใหญ่ไอ้จำต้องเศร้าใจตาไปอย่างคนมีก้ามน้องเปียบดังโฮงไอ้เปียบเป็นกระดำความหากายเป็นสีดำ มีรถใหญ่แถมยังมีเงินหลายเขาได้สมน้องต้องการไอ้กรรมกรลำบากกับกรรมทำงานไอ้กรรมกรหลายวันหาเงินซื้อข้าวกิโลกิน อยู่ใส่น้ำคำสัญญาบอกข้าเขาฟ้าแต่มาโลอกลวงกันไหนก็อ,อายมันจนโออจนจึงเสียน้องไปส่วนอาเสียเงินหลาย เหลทางใจเมื uh ่อความหักน uh ี้ถืเงินเส็นใหญ่ขอบกมือบายบ่ายอาไัยน้องด้วยน้าตาได้วาสนาจริงกายเป็นคนเสียทาจบศีร ตอานี้แล้วนะลาแล้วความหักที่ซืดด้อด้วยเงินอ่น้อพี่น้องกาความหักนี่ซื้อด้วยเงินเนาะโอ้ผมแม่ซื้อด้วยใจเนาะ <c oughs> <c oughs> เคยอุ้งหักบ่เคยอ้าวผู้ใดมาเฮ็ดให้ไอ้บดเคยอุ้งหักบ้านนี้เคยเลยเคยมาทั้งสาวค้งแล้วปไปจะผู้ใดสิเป็นครั้งที่21โอ้ยตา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 ยผู้ใดเด้สิมารอกไอ้บอดเคยเนาะโอ้ยไอ้ละน้อยไสยวันพี่น้องเอ้ย